โอเคก็กราบสวัสดีพี่น้องนักปั่นทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็มาอยู่กับ แอล เอส Slot Channel นะท่านผู้ชมนะหรือ Lucky Slot Channel นั่นเองนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันท่านผู้ชมวันนี้เนาะเรามีทุนมา หกพัน นิดๆนะท่านผู้ชมนะกับเกม Secret of Cleopatra นะท่านผู้ชมหรือเกมแม่สาวปากแดงนั่นเองนะครับเดี๋ยวจะมาซื้อ feature buy กันให้ดูนะท่านผู้ชมนะวันนี้ทุน หกพัน นิดๆเดี๋ยวซื้อสักไม้แล้วกันนะท่านผู้ชมนะมาไม้ละ พันห้าร้อย นี่แหละพร้อมไปกันเลยแล้วกันนะครับผม ก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะผมก็จะทำขึ้นมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้นไม่แนะนำให้ทำตามท่านที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่นะครับมาเพิ่มตัวคูณกันก่อนนะท่านผู้ชมนะสุ่มตัวคูณนะครับไม่ได้บวกสี่ไม่เล่นนะท่านผู้ชมเออขอให้ผ่านถือว่าไม้แรก ไม่ตกถ้าไม่ตกดำนี่ถือว่าเขาเรียกอะไรวะ มาดีเลยนะท่านผู้ชมเรียบร้อยครับได้เล่นครับไม่ตกดำด้วยนะครับไม้แรกเออ ถ้าไม้แรกไม่ตกดำนี่มีลุ้นกำไรเลยนะท่านผู้ชมไม้เดียวนะครับ แต่ถ้าตกดำก็ต้องทำใจหน่อยนะครับ <laughs> แต่ว่าถ้าไม่สุ่มมันก็ไม่คุ้มนะท่านผู้ชมต้องสุ่มให้ได้บวกสี่นะถึงเล่นนะ ถ้าไม่ได้บวกสี่นี่บอกเลยว่าไม่ค่อยจะอ่ามีกำไรนะครับเพราะตัวคูณมันขึ้นช้านะ เออเดี๋ยวตอนนี้ตัวแพงด้วยท่านผู้ชมได้ไหลกันเลยนะครับ โอ้โห สุดยอดนะครับ โอ้โหไม้นี้ก็คงมีกำไรแล้วเนี่ยท่านผู้ชมหมุนนี้นะดูที่ตัวแพงไหลๆเลยคูณสามสิบเจ็ดแล้วนะตอนนี้นะครับไม้นี้เราซื้อแค่พันห้าร้อยท่านผู้ชมนะ โอ้โห สวยๆกันเลยทีเดียวครับคูณสี่สิบเอ็ดจังหวะนี้ครับ super mega กันไปนะท่านผู้ชมนะ ห้าพันสี่ร้อย เรียบร้อยกำไรบวกเลยนะครับจังหวะนี้เกือบเกือบ สี่พัน นะท่านผู้ชม สามพันเก้าร้อย นะครับไม้แรกโอ้โหสุดจัดประหลัดก็ไม่ต้องบอกก็ได้ท่านผู้ชมจังหวะนี้ อ่ะยาวๆกันไปต่อนะครับเนี่ยตัวแพงมาอีกแล้ว ถึงจะไม่ใช่ไม่สาวปากแดงเรามาก็ไม่เป็นไรนะท่านผู้ชมนะแต่มันก็แพงเหมือนกันนะครับสัญลักษณ์ตัวนี้นะ ก็เลยไหลไปก่อนก็เสียงให้แหบหน่อยนะครับวันนี้ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยครับพายุเข้าฝนตกนะท่านผู้ชมนะเออรู้สึกว่าเหมือนเหมือนจะเป็นหวัดนะครับคงจะไม่ใช่โควิดหรอกเนาะ <laughs> มองโลกในแง่ดีก่อนนะท่านผู้ชมเออ ก็กำไรบวกเลยนะท่านผู้ชมตอนนี้โอ้โหทำเป็นเล่นไปนะครับโอ้โห เก้าพันท่านผู้ชมเฮ้ย ไม่ธรรมดาครับอีกสามหมุนนะครับตอนนี้บวกมา เก้าพัน แล้วนะหากออกพันพันห้าก็เท่าไหร่วะนั่นนะ เจ็ดพันห้าร้อย นะครับโอ้โห กำไรบวก เจ็ดพันห้าร้อย แบบนี้ท่านผู้ชมมาอีกหมุนสุดท้ายขอเถอะ เจ๊ก็ยังโอ้โหไม่ไหลท่านผู้ชมแต่ก็ยังได้อยู่นะครับผมก็รางวัลมีกะกันไปนะท่านผู้ชมนะเก้าร้อยกว่าครับโอเคครับเรียบร้อยครับหมายเดียวบวกหมื่นกันเลยทีเดียวท่านผู้ชมเออกำไรหักทุนออกก็ แปดพันห้าร้อย ประมาณนั้นนะครับผม แปดพันห้าร้อย พอเลยครับแบบนี้ท่านผู้ชมไม่ไปต่อแล้วดีกว่านะครับผมก็ต้องขอขอบคุณกันด้วยนะครับผมสำหรับทุกท่านที่ติดตามชมจนจบคลิปนะครับถ้าชอบก็อย่าลืมนะครับผมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกันบ้างนะท่านผู้ชมสำหรับท่านใดที่สนใจนะสำหรับ RUAI เก้าเก้านี้เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ที่ใต้คลิปเช่นเคยนะครับผม ก็เข้าไปตามชมกันเองก็แล้วกันนะครับผม rate การแจกก็ค่อนข้างดีเลยนะสุดยอดท่านผู้ชมไม้เดียวเลิกๆกันเลยนะครับวันนี้พอใจแล้วท่านผู้ชมขอลาไปก่อนแล้วกันนะครับบ๊ายบาย